แต่มันก็ดีอย่างนะแม่ไม่เปลือง แม่ไม่เปลือง
สวัสดีครับ วันนี้พามากินข้าว ที่ร้านอะไรนะแม่
รุ่งทะเลเดือด
รุ่งทะเลเดือดเทิดไทย
อ่า เทิดไทยสามแปด
สามแปดนะครับ
อ่า อาหารทะเล
อาหารทะเล อร่อยอ้วกม่วงนี่เจ้าภาพ <laughs> แม่เล็กนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มีอะไรบ้าง
ของอะไรอะไรอะแบบลูกเขาเรียนเต็งกระเบียนกับลูกเรา แล้วนี่ที่ทำงาน
เพื่อนเพื่อนเก่าๆเรียนด้วยกัน
อ่าไอ้พวกนี้ก็เกษียณกันไป
ถ้าวันนี้เลี้ยงในงานอะไรเดี๋ยวผมถ่ายที่แล้วลง
มาจะลงแล้ว
ถ่ายแล้วลงมาให้
อ่าลงละเออเขาเนี่ยมาอะไรเนี่ยมาอุดหนุนแต่ไม่อยากแบบ
ถ้าวันนี้เลี้ยงในงานอะไรเดี๋ยวผมถ่ายที่แล้วลง
มาจะลงแล้ว
ถ่ายแล้วลงมาให้
อ่าลงละเออเขาเนี่ยมาอะไรเนี่ยมาอุดหนุนแต่ไม่อยากแบบอะไรอะไรอะแบบลูกเขาเรียนเต็งกระเบียนกับลูกเรา แล้วนี่ที่ทำงาน
เพื่อนเพื่อนเก่าๆเรียนด้วยกัน
อ่าไอ้พวกนี้ก็เกษียณกันไป
หอยหวานหอยหวานจิ้มออกมารัวๆอย่างนี้เลยครับรัวทุกคนเขาย่างไม่นานเนาะอืมครับมีไก่ด้วยนะครับ
หาไม่แพง มีชุดเล็กชุดใหญ่ อืม
อร่อยไหมครับ
บอกว่าจองล่วงหน้าถ้ามีคนเยอะๆมาเงี้ยห้องแอร์
อร่อยมาก
อืม
กินแต่รุ่นไหนแล้วครับเนี่ย
โอ้ นานแล้ว
นานแล้ว
กินแต่แต่ที่เขาโดนทางรถน่ะที่ทางรถไอ้ตรงราชพฤกษ์หรือไงอ่ะ ตรงจะไปบ้านแม่
อ่า
ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ลูกเลยยัง
ถ้ายังไม่มีลูก
ยังยังไม่มีลูกอ่ะ
อันนี้ลูก ลูกเรียนปอเอกแล้วนะครับ
อืม
สุดยอด
สามสิบปีแล้ว
กินตั้งแต่เจ้าของร้านยังไม่รวยนะครับ
นะ
ตอนนี้เจ้าของร้านรวยแล้วนะครับ
แต่เจ้าของร้านรวย อืมว่า
ช่วงโควิดก็แย่หน่อยนะครับมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะอันนี้อะไรไหม
กุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็ทะเลเผา
อ๋ออ่า อันนั้นอันนั้น
แล้วก็เอ่อหมึกน้ำปลา
หมึกน้ำปลา
อ่าแล้วก็นี่อะไรปลาสามรส
ปลาสามรส
เอ่อหมึกมะนาว
หมึกมะนาว
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ปูผัดผงกะหรี่
ครับ
แล้วก็อะไรอะไรนะ
ปูนิ่มปูนิ่ม
ปูนิ่มผัดกระเทียม อืม
โอ้
อืม
ปูเผานี่กุ้งเผาสองจานเลยทีเดียว
อืมไม่อันนี้ อันนี้ อันนี้ของของเรานะ
อ๋อโอเค
อันนี้ของพระใช่ไหมที่เอามา
อ่า
ของพระอยู่นี่อันนี้ของเรา
ของพระ ไม่ไม่ใช่แค่โต๊ะนี้นะ ข้างในอีกสามโต๊ะนะครับของข้างใน VIP จะนั่งข้างนอก <laughs> อร่อยมากปู ปูตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ปูเนื้อนะครับ
อืม
สุดยอดเลย ให้ซื้อกินเองไม่กล้าซื้อเนี่ยอื้อหือยอด
ไม่อ่ะเขาเลือกปูเป็นด้วย
ใช่ไหมฮะ
อืม เราบางทีเราเลือกไม่เป็น
สะพานปลานะเยอะมากแต่ว่าถ้าตาดีได้ตาร้ายก็เสียเหมือนกัน
เขาขาประจำกันไงเขาก็จะรู้
ครับ อันนี้ลูกชายมาด้วยนะครับลูกชายมาด้วยพ่อเปียกเคี้ยวปูใหญ่เลย
อืม
เห็นกับข้าวก็อิ่มแล้วอะ
อืมถึงกับข้าว
ยังไม่ได้กินเลยอิ่มแล้ว
กินไปเลยกินไปเลย
โอเคครับ
มีน้ำไหมน้ำ
ตยเตชะสาธุกโรคปยาเวราโสกาสตุจุปัตตวาอเนก.